สวัสดีครับ มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ วันนี้เรา มาดูม้าปล่อยแปลงกันหน่อยนะครับ ตาน้อม ม้ากี่ตัวอยู่ในแปลงนี่นะ ฮะ
แข้งข้า ลาแค่บักจ้า
จ่ายให้มันอันนั้นแน่ละญานี่นะ ให้มันห่างๆกันนี่แน่ ขยายเอาอีก มองนั่นนะมันแคบโพดหญ้านะ เวลามันกินน้ำกันแล้วมันสิเตะกัน นะครับ โอ้ โรตะมาปล่อยนะครับปล่อยแปลง เว้ยขยายแล้วเอ็นละเกีย ที่โพส แจม เยืองๆเนอะเนอะ จะต่อแต่แปลกกันเลยตะ
เก้า แปดต่อแปดต่อเข้า เก้าต่อ
ครับ ผมให้เอาหญ้านะครับ จ่ายห่างๆกันหน่อยนะครับเวลาม้ากินมันจะมากินด้วยกันนะครับแล้วทีนี้มัน ก็เสี่ยงที่จะเกิด การไล่กันกัดกันนะครับก็จะ อาจจะเตะกันได้นะ นะครับ แล้วก็ ม้าที่ เอ่อไม่สู้นะครับมันก็จะไม่ได้กินหญ้านะครับ ม้าที่เอ่อแบบว่า ไม่สู้เพื่อนนะ เอาง่ายๆคือม้าไม่เก่งอะม้าที่กลัวเพื่อนนะกลัวเพื่อนเตะอะไรมันก็จะ ไม่เข้ามากินนะครับทีนี้มันก็ไม่มีหญ้ากิน นะครับเราก็เลยต้องจ่ายห่างๆนะครับ ส่วนมากก็ จะมีแต่ม้าเก่งๆนะครับม้าที่กัดเพื่อนเตะเพื่อนนะครับ มันก็จะได้กินเยอะ พอจะไล่เพื่อนอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ผมก็เลยต้องให้จ่ายห่างๆกันก่อนนะครับ เขาเริ่มเอาม้ามาปล่อยแล้วนะครับ
ห้ามแม่โลกเนี่ย เนี่ยจับเรา
เว้ยเลี่ยง หญ้าแปลงนี่นะ เพิ่มอีกก็ได้เด้อ
ก็ว่าแปลงเลยเจาะแบบมา
เออแล้วกระจายห่างๆกันแน่เบื้องมันไล่กันนะ
น้ำเลยแจมอ่ะ
มันไล่กันแล้วก็ซุ่มบ่เก่งมันก็บ่ได้กิน เราต้องจ่ายห่างๆกันไว้
ไม่ตีพอแล้วกูด่านไทยนะมา
เบิ่งล่ะโพ
โอ้ยหนักไม่ได้ไม่ได้
เอามาจ่ายอีกจาก อันนั้นเด้อ
จุ่มหูน่ะแม่
แล้วก็จ่ายคนละแจ
ก็เสียบเยอะโอ้ย น่าเตาะแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวแกมบัตรกลางด่า
อ่ะ โอ้ย
แย่แค่
โอ้
โดเนี่ย
หล่อเว้ยเสียตะนี่หล่อ
น่าก็จะเลี่ยแกชมนายตะยาได้ชมนายเตยนองโคโมยังได้
นี่ นี่เด็ก
แต่
เด็กเอ่อ
ลูกไฟนองได้ก็เจียน
เรียกเด็กอะไรวะ
มึงน้ำแจมบัตรแจมมาเจ๊โล
นี่มาจากเอ่อเกาหลีนะครับ
ระคนละแจ้คนละแจ้เสือละมันโตจริง ชมนายแบบไหนตัวเจ้าโคโมยังได้เนี่ย เปรเปรใช่
เออเรา จ่ายห่างๆกันไว้แน่ ซุ่มบ่เก่งมันบ่ได้กินแล้ว
มันจะดอกบนเต้นแจมไป แม่โลอ่ะจะไหนวะ
นี่ก็คือทีมงานนะครับทีมงาน
มันน้ำเจียนได้ตัว
ทีมงานโปโลไฮโซนะครับช่วงนี้ก็ชิวๆนะครับเอาม้ามาปล่อยแปลง นะครับแล้วก็บ่ายสองโมงก็ จะพากันมาเก็บนะครับ
มาเกมเกมหน่อยเกมเจียนเราก็เสีย
ป๋าหนอม บอกแล้วเมื่อคืนนะอาบน้ำทำไมฝนตกเลย
โอ้ยพระบิดากูอาบน้ำ
โอ้
เห็นไปปอแบบเจาะโอ้ย เนี่ย เนี่ยอะไรเมื่อเจาะกับหิงจะไหนโหอะไรไปใส่
ปกติ
อะไรความบ่าวอยู่
ขนาดอาบน้ำนะเนี่ย ถ้าแปรงฟันนี่น้ำท่วม วี เอส เลยนะ <laughs>
อ๋อเนี่ยว่ากับกล้องนั่นน่ะว่านั่นน่ะ อะไรของน้ำเนี่ยยื่นมาเลิกผลิตคอโลนนะตะตักอะไรของน้ำตะตักคอโลน
เฮ้ย อีกสองวันนี้จะเริ่มตรวจฉี่แล้วนะป๋าหนอมปลอดไหม
ย่อ
ฮะ
โกรไปแล้วจะสุบโกร
เออนี่แจ้งไว้แล้วนะ เตรียมตัวนะ
แล้วก็จุดตรวจ
เอา ก็ตรวจอยู่เนาะก็ตรวจประจำ
ก็เวลา
อืมไม่ได้ตรวจนานแล้ว
ตรวจนะ
ตรวจไม่กี่กันละห้าเลยเก
เดี๋ยวให้น้อมตรวจเด้อ ผู้หญิงให้น้อมตรวจ
อะไรแบกแม่ตรวจอะไรยอดอ่ะ
ตรวจกูกัน ตรวจกูกัน
อ่า
ไม่คิดได้เนาะ
น้อม
อ่า
น้อมจะเก็บฉี่เขาไว้บ่ อะอยากตรวจใครอ่ะอยากตรวจใคร
หย่อนตรังตรวจเงี้ยไม่เลย
ฮะ สาวไหนวะป๋าหนอม
ยาวแล้วก็ตรวจรถ
ปวด แม่โลเอ้ยก่อนกู หอมเนี่ยเบิ่ง
หืม
เวลาปะตาเนี่ยปะตาหม่อมเกนั่งปะตอกเดอกก็ได้หอมเนี่ยเตอะง่อยไว้ กูเตอะปลาหมอกูเจ็บอะซะ
อ่า เออ
หอมเนี่ยปะตา นี่คือปะตากรอบเกจะให้กูปะลอกก็ได้บ่ อ๋อนั่นง่อยไว้ อันนั้นปะตาตะเบอเรียบร้อย โอ้ยแต่ก็มัดเตอเบิดตักไว้ ไอ้แต่น่ะแกว่าก็มัดแต่นั่งเบิดทำงานนะ
นี้ โอ้รถเมย์มาแล้วครับรถเมย์
แผนกเดินนะครับแผนกเดินรถ
โอ้
อ่าวันวันทำอะไรบ้าง
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ยกอะไรมาฮะ ยกสองนิ้วหรือยกนิ้วกลาง อ๋อ
ลิปพอลิปพอ ลงน้ำ
ทีมงานครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูม้าท็อตก่อนนะครับ สวัสดีครับ